โรตารี่ฟาร์มเทคตัวนี้จะเป็นระบบเฟืองนะคะ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสอง จี เอฟ ค่ะ ราคาตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีในระยะ สามร้อย กิโลเมตรค่ะ ลูกค้าสนใจสามารถ มาเลือกซื้อได้เลยที่ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทคทุกรุ่นเลย สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าสั่งซื้อนะคะ เป็นระบบเฟืองแบบนี้นะคะ ตัวนี้ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ในระยะ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ ตัวนี้จะมีประกันให้หนึ่งปีค่ะ เป็นระบบเฟืองรุ่น ขับเคลื่อนด้วยเฟืองนะคะ ตัวนี้จะมียอยปั่นให้ประกันหนึ่งปีนะคะ จากฟาร์มเทค สองเมตรยี่สิบ เจ็ดสิบสองใบปั่นนะคะ เจ็ดสิบสอง นี่นะคะ เจ็ดสิบสองใบปั่น โรตารี่ฟาร์มเทคแกร่งแรงเร็วค่ะ หน้าตาก็เท่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจสามารถโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ